เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้ เป็น Chevrolet Optra นะครับ Chevrolet Optra ปี สองพันสิบ ครับ ราคาเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถปียังใหม่ ราคาไม่แพง เกียร์ออโต้ เครื่องดี แอร์เย็น ช่วงล่างดีครับ กับราคามอไซค์เอาไปขี่ใช้งานกันได้เลยครับ ถูกๆ คุ้มๆครับ รถยังสวยอยู่เลย ราคาถูกมากครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันเป็นประจำทุกวันเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆ ตัวคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วย วันนี้แล้วก็รีวิวดูคันนี้กันเรื่อยๆก่อนนะครับ สีดำนะครับ เครื่องเกียร์ดีครับ ช่วงล่างดี แอร์เย็น สีสวยเลย รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ท่านใดสนใจสามารถไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันได้ครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ ก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ เบาะหนังหน้าต่างไฟฟ้า เบาะสภาพดีเลยครับ ไม่ขาดทั้งหน้าหลังครับ พร้อมใช้งานกันได้เลย คุ้มมากๆครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ